อสมการแสดงความสัมพันธ์โดยมีเครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่าน้อยกว่าเท่ากับมากกว่าเท่ากับหรือไม่เท่ากับแสดงความสัมพันธ์แมทหนึ่งครับจงเขียนประโยคเกี่ยวกับจำนวนต่อไปนี้ครับโดยใช้สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์อ่ะพร้อมข้อหนึ่ง หน้าแรกนะ ผลบวกของสามกับเจ็ดน้อยกว่าสิบห้าเขียน ผลบวกก็คือการบวก สามกับเจ็ดทำไม น้อยกว่าสิบห้า จบ เขียนลงไปข้างล่างเลย เขียนตัวเล็กๆใครเขียนตัวใหญ่กว่าฟอนต์ที่พี่พิมพ์แสดงว่าลายมือใหญ่เกินไปให้บีบให้เล็ก ใครเขียนตัวใหญ่กว่าฟอนต์ที่พี่เขียนพี่พิมพ์ออกมาเนี่ยแสดงว่าน้องเขียนลายมือใหญ่ข้อแนะนำให้น้องเขียนตัวเล็กๆเขียนตัวเล็กหนึ่งประหยัดกระดาษสอง คิดเล็กเร็ว ต่อไปสองครับ ห้าเท่าของจำนวนหนึ่งน้อยกว่าเก้า ห้าเท่าของอะไรก็เอาห้าไปคูณตัวนั้นห้าเท่าของจำนวนหนึ่งก็เอาห้าไปคูณกับจำนวนนั้น น้อยกว่าเก้า นะครับข้อแรกๆพี่ขอเขียนนิดนึงนะเมื่อ x จดลงไปนะ
แมท ตามหัวหน้าแป๊บนึง
โลโลโล น้องครับแมทคือตัวอย่าง แล้วก็ homework คือการบ้านนะอ่าต่อนะข้อ สองเมื่อ x นะครับแทน จำนวน จำนวนหนึ่ง เมื่อ x แทนจำนวนจำนวนหนึ่ง น้องๆครับต่อไปนะครับข้อที่สามนะครับ ผลบวกของจำนวนหนึ่ง กับห้ามากกว่าสิบสอง เขียนเป็นพี่ขอเป็น A ด้วยกันนะ A บวกห้า มากกว่าสิบสอง น้องๆครับเมื่อ A แทนจำนวนจำนวนหนึ่ง ขอบคุณเด็กพศมากนะครับตั้งใจเรียนสุดๆเลย
ครับผม
ขอเสียงเด็กพศหน่อยครับ
ครับผม
ทำเป็นเรียบร้อยนะทำเป็นครับผมนะ โอเค อ่าเรียบร้อย สามข้อแล้วนะ ต่อไปข้อสี่ เศษสี่ส่วนห้าของผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับแปดไม่เท่ากับสิบห้า แค่นี้พี่ขอไม่เขียนแล้วนะไม่เขียนเนี่ยนะเมื่อ a แทนจำนวนจำนวนหนึ่งมันเสียเวลา ข้อสี่พร้อมเศษสี่ส่วนห้าของผลบวกจึงต้องมีวงเล็บก่อน ถ้าเป็นของผลบวกต้องมีวงเล็บก่อน ถ้าเศษสี่ส่วนห้าของจำนวนจำนวนหนึ่งเลยไม่ต้องมีวงเล็บแต่ถ้าเป็นของผลบวกมีวงเล็บก่อนทำล่วงหน้านะแพร เศษสี่ส่วนห้า คูณด้วย b บวกแปด ไม่เท่ากับสิบห้า อ่า ทำความเข้าใจนะ อ่าเอาใหม่ เด็กสตูลงงเศษสี่ส่วนห้าของผลบวกคือคูณกับผลบวกผลบวกของอะไรอ่ะ จำนวนจำนวนหนึ่งกับอะไรอ่ะแปดทำไมอ่ะไม่เท่ากับไม่เท่ากับอะไรอ่ะสิบห้า ข้อห้าครับน้อง ข้อห้า อ่าเศษสองส่วนสามของจำนวนจำนวนหนึ่งไม่เกินหก น้องครับช่วยพี่หน่อยขีดเส้นใต้คำว่าไม่เกิน ขีดเส้นใต้คำว่าไม่เกิน ขีดเส้นใต้คำว่าไม่เกิน แล้วเขียนกำกับข้างบนว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือ เท่ากับ อ่า ขีดเส้นใต้คำว่าไม่เกินไม่เกินคืออะไร น้อง คนที่ จะมีสิทธิ์สอบต้องขาดเรียนไม่เกินสามครั้งไม่เกินคือทำไมต้องน้อยกว่า หรือต้องทำไมเท่ากับสามถูกไหม มากกว่าสามไม่ได้คือไม่เกินถูกไหมขีดเส้นใต้ว่าไม่เกิน แล้วเขียนกำกับว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับแล้วเขียนลงไปว่าเศษสองส่วนสามสี่ น้อยกว่าหรือเท่ากับหก เศษสองส่วนสามของจำนวนจำนวนหนึ่งไม่เกินหก คือน้อยกว่าหรือเท่ากับหก ทำความเข้าใจนะ อ่าต่อไปข้อหกครับ ขีดเส้นใต้คำว่าไม่น้อยกว่าขอเสียงเด็กพศหน่อยไม่น้อยกว่าคืออะไร ฮะ เก่งมากครับเด็กพศ มากกว่าหรือเท่ากับ ถูกต้องครับ มากกว่า หรือเท่ากับ โอเคนะหรือเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับเรียบร้อยครับนี่คือข้อหก อ๋อยังไม่เฉลยเลยแค่บอกเราว่าไม่น้อยกว่าคือมากกว่าเท่ากับอ่าเฉลยฮะมันคืออะไรฮะ มันคืออะไร สองเท่าของผลต่างผลต่างคือการลบใช่ไหมจำนวนหนึ่งต่างกับอะไรสี่ ไม่น้อยกว่าคือมากกว่าหรือเท่ากับอะไรสาม นะครับถ้าดูอันนี้ไม่เห็นใช้ทีวีช่วยนะครับอุตส่าห์ติดทีวี ช่วยได้บ้างไม่มากก็น้อยอ่า นะครับ อ่าโอเคผ่าน ต่อไปแมทสอง นี่คือตัวอย่างแมทหนึ่ง ต่อไปแมทสองนะครับ ทันไหม จูนเครื่อง พักมาหลายวันจูนเครื่องติดหรือยัง แต่หลังสบายดีนะ หลายคนงงว่าทำไมพี่ซูม อ่า ได้นะครับ ลบกระดาน ฉีดน้ำต่อ อ้าวน้องทำมาพานนะครับคนที่ทำเป็นแล้ว วันแรกพี่ช้าๆนะ ต่อไปพี่เร็วนะ น้องครับแมทสองครับ จงเขียนกราฟ บนเส้นจำนวนแสดงจำนวนจริง ที่เป็นคำตอบของอสมการต่อไปนี้ มาดูข้อที่หนึ่งครับ มาดูข้อที่หนึ่งครับ อ่านั่งได้เลยฮะคือน้องผู้หญิงช่วยเธอมาหน่อยครับเดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อนครับนั่งตรงนี้ก่อนอ่ะนั่งฮะนั่งนี้อ่า โอเค ข้อหนึ่งครับ M มากกว่าสอง น้องๆครับ M มากกว่าสอง อะไรครับหนังสือ เอา <laughs> กระเป๋าตรงนั้นก็ได้นะ อ่าโอเค M มากกว่าสอง เที่ยวนี้ฟังนะ น้องครับการเขียนเส้นจำนวนเนี่ยมันเขียนได้สองแบบ แบบที่หนึ่งเขียนแบบในหนังสือ การเขียนแบบในหนังสือนั้นไม่นิยม เพราะอะไรดู น้องครับนี่คือเส้นจำนวน บนเส้นจำนวนเนี่ยมีจำนวนจริงมากมายสอง สาม ศูนย์จุดห้า รูทเก้ารูทอะไรรูทสองรูทอะไร เยอะแยะหมดเลย เวลาเราเขียนเราเขียนแค่ตัวนี้ก็พอเลขสอง คำว่ามากกว่าสองนั้นเวลาน้องเขียนกราฟบนเส้นจำนวนนั้น คำว่ามากกว่าสองคือเป็นสองไม่ได้ เฮ้ยแต่มากกว่าสองได้เฮ้ย ตรงนี้สองนะ ขยับมานี้โอ้สองนิดๆได้ สองน้อยๆได้สามได้สี่ได้ห้า ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านได้หมดเลยเพราะฉะนั้นในการเขียนเส้นจำนวนนั้นในหนังสือเรียนจะเขียนอย่างนี้ แล้วเขาก็จะเขียนตรงนี้ทึบๆเขาจะเขียนอย่างนี้ทึบๆอ่ะเขียนไป ข้อนี้พี่ขอเขียนทั้งสองแบบเขียนอย่างนี้ทึบๆน้อง น้องคิดว่าพี่เขียนอย่างนี้ลำบากไหม พี่รู้สึกจังเลยว่าพี่ลำบากมากเลยน้อง พี่เขียนเสร็จพี่ต้องมา ให้มันเข้มๆ เสียเวลาเขียนลำบาก แล้วยังดูไม่ค่อยชัดครับน้องครับ แบบนี้จึงไม่นิยมครับ คุณครูส่วนใหญ่จึงให้น้องเขียนแบบที่สองครับ แบบที่สอง คือการเขียนแบบอนุโลม เนื่องจากแบบนี้ดูไม่ชัดครับเฮ้ยเด็กเอาส่วนไหนวะ แบบที่สองจึงเป็นที่นิยมกว่าคือ อันนี้คือตรงกับเลขสองนะ ไม่มี คือมันจะเป็นสองไม่ได้มันต้องมากกว่าสอง แบบนี้คือนิยมแบบนี้คือไม่ค่อยนิยม ปัญหาก็มีอยู่ว่าดูเลย ตอนเปิดเทอมบทนี้เป็นบทแรกของทุกโรงเรียน ครูให้เขียนแบบนี้หรือแบบนี้ ดูให้ดีดูคุณครูให้ดีแต่ตลอดข้อนี้และเรื่องนี้พี่จะเขียนแบบนี้ทุกข้อเลยเพราะอะไรดูง่ายกว่าแบบนี้ โอเคนะ แต่รู้ไว้ด้วยนะว่าคุณครูบางท่านเขียนแบบนี้ แต่พี่ขอเขียนแบบนี้ คุณครูส่วนใหญ่จะเขียนแบบนี้ส่วนใหญ่เลย โอเคนะ